สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการลบวิดีโอที่เรารับชมแล้วใน Facebook เนาะอ่าตัวนี้อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับการลบวิดีโอที่เรารับชมแล้วใน Facebook นะครับมีประโยชน์อะไรนะครับอ่ะตัวนี้ใช้ในกรณีที่เราอาจจะไปดูวิดีโอบางตัวนะครับและเราต้องการลบวิดีโอนั้นๆนะครับเพื่อให้คนอื่นไม่รู้เนาะว่าเรานะครับไปดูวิดีโอใดวิดีโอหนึ่งนะครับอ่ะตัวนี้ยังเป็นการลดพื้นที่การใช้งานของแอป Facebook ของเราด้วยนะครับอ่ะมีประโยชน์หลายด้านเลยก็สำหรับวิธีการลบวิดีโอที่เราเคยรับชมแล้วเนาะก็ให้เราเข้าไปที่หน้า Facebook เนาะจากนั้นนะครับกดไปที่ขีดสามขีดตรงนี้เลย ครับผมเมื่อเข้าสู่หน้านี้นะครับให้เรากดไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับอ่ะเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับดูตรงหัวข้อ บันทึกกิจกรรมนะครับอ่ะตัวนี้เลยบันทึกกิจกรรมนะครับเข้าไปเลย โอเคจากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ตัวกรองนะครับตรงนี้เลย มันจะมีหมวดหมู่ขึ้นมานะครับให้เราจิ้มไปที่หมวดหมู่นะครับ โอเคและกดไปที่การดำเนินและกิจกรรมอื่นๆนะครับที่ลงบันทึกไว้เนาะตรงนี้เลยกดเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับมันจะมีตัวหนึ่งนะครับที่เขียนว่าวิดีโอที่คุณได้ดูนะครับอ่ะตัวนี้ก็หมายถึงวิดีโอที่เราได้รับชมไว้ใน Facebook เนาะให้กดเข้าไปเลย โอเคนี่ก็จะเป็นวิดีโอทั้งหมดนะครับที่เราได้ดูไว้ใน Facebook นะครับวิธีการลบก็ง่ายๆนะครับให้เรานะครับเลือกวิดีโอที่เราต้องการจะลบก่อนเนาะ จากนั้นนะครับกดไปที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับอ่ะ และกดลบ ตึงอ่าเพียงแค่นี้นะครับประวัติการรับชมวิดีโอที่เรารับชมไว้นะครับก็จะถูกลบไปแล้วนะครับอ่าถ้าอยากจะลบหลายๆวิดีโอนะครับก็ทำวิธีเดียวกันเลย จุดสามจุดนะครับ และกดลบวิดีโอ วิดีโอที่เราได้รับชมไว้ก็จะถูกลบในลักษณะนี้เนาะโอเคเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันได้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ทั้งกับตัวเราและโทรศัพท์เลยครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับจะนำทริคและเทคนิคดีๆมาแนะนำกันอย่างเป็นประจำเลยนะครับสวัสดีครับ